เมื่อวานนี้เราก็มีการมอบรางวัลน,นะคะจากสนับสนุนโดยบริษัทเดนส์พลายซิโรนานะคะเป็นการประกวดค่ะ27 s t u d e n t e l i n c i a i n Program นะคะก็ ได้มอบรางวัลไปแล้วนะคะ FIRST RUNNER UP mm hmm. ของเมื่อวานนะคะ mm hmm. ก็ uh, จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเรื่อง clinical variables uh, from intraoral photographs นะคะ determining uh, anatomical cemento enamel junction in outer passive eruption patient นะคะผู้ทำโครงการก็นะคะ uh, นิชาสำเนียงดังชายาพานาม uh, คิริปัน ปันทาปัญจัพยันะคะอาจารย์ที่ปรึกษานะคะอาจารย์ทีรัตสว่างปัญญากูลแล้วก็อาจารย์พัทธารานันมหาสันติปิยะนะคะแล้วก็ผู้ชนะเลิศของเมื่อวานนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะชื่อเรื่องนะคะคลอเฮกซิดีนไอโอ ไอออนโทฟอเรซิสออนเดนทีนดิสอินฟิเคชันออฟมิลเทนเซปโตคอคไคไบโอฟิล์มนะคะผู้ทำโครงการก็ชนิดศราคุรุเจริญพรนภัสถิตธรรมนิตชิน,นวัตรทศพลไพศาลอาจารย์ที่ปรึกษาก็อาจารย์กนิษฐากิจสมานมิตรและอาจารย์รัชพินศรีจัตสัจลักษ์นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับ นิสิตแล้วก็นักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะของที่ได้รับ uh, รางวัล2 7 t h s t u d e n t Clinician Program เมื่อวานนี้นะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่เรายังไม่ได้ประกาศไปนะคะก็วันนี้เป็นการมอบรางวัลน,นะคะการประกวดงานวิจัยประจำปี2567สองรางวัลน,นะคะก็คือ DAT Oral Science Research Competition และ DAT Graduate Research Competition นะคะ uh, อันแรกขอเป็น D-A-T Oral Science uh, Research Competition 2024นะคะ uh, ก็มี uh, กรรมการนะคะเป็นมี uh, ดูอ่านชื่อกรรมการตามในรูปได้เลยนะคะก็มีตัวเองนะคะมี uh, อาจารย์พริยนิชอาจารย์ธีรศักดิ์นะคะ uh, อาจารย์พริยะนะคะ uh, อาจารย์สริยาอาจารย์ตุลน,นะคะ แล้วก็มีอาจารยานีนะคะก็เป็นกรรมการของ d ดียติอ s c i เ n c e นะคะ,ะเราก็มีมหาวิทยาลัยส่งเข้าประกวดผลงานวิจัย6มหาวิทยาลัยนะคะก็ขอเริ่มต้นด้วยการรับประกาศนะคะเป็นผู้แทนมหาวิทยาลายัยเข้าประกวดนะคะแล้วก็ประกวดกันไปเมื่อวานช่วงบ่ายนะคะ,ะกลุ่มแรกนะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเรื่อง mechanical simulation o f d i g i t a l effect uh osteogenic activity in inflamed periodontal ligament cell นะคะอ่านางสาวพิมชนกริมดูสิทธ์นะคะอ่านางสาวดวงพรพวยอ้วนนายภูเบศรผู้แบนวชิระพิสุทธ์นะคะละแล้วก็รามันวัยยุทธนะคะแอดไวเซอร์ก็เป็นอ่รองศาสตราจารย์ทันแพทย์หญิงดรชลิดาริม จีรจรัตนะคะแล้วก็ศาสตราจารย์ธนภูมิโอสถานนลแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรนัทพลลิม้มจีรจรัตนะคะ,ะกลุ่มที่สองนะคะก็เป็นจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเรื่อง varinostat induces s t h a e a r e s t and apoptosis in head and neck squamous cell carcinoma นะคะ,ะพรีเซนเตอร์ก็เป็นนางสาวพินพิชาดีกันลานะคะแล้วก็มี เอาขึ้นมาคนเดียวนะคะก็แต่มีเพื่อนร่วมงานนะคะนางสาวรพัชประสิทธิ์เพียรชัยนางสาววชิระญาณเนรมิตรตะกะพงนะคะนางสาววชิธราแป้นแก้วนางสาวจริร,รัตพกษานิยมนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาก็อาจารย์จิรนันโชติธรรมนาวีนะคะแล้วก็อาจารย์ธีรชัยโกศลยวัฒน์นะคะ,ะต่อไปก็เป็นจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินนะคะเรื่องเอฟเฟกต์ออฟเซอร์โคเนียเซลลรี On Oxide ใช่ไหมคะ On Circonia circ s น r f a c e นะคะ and bond น t r e n g ก h นะคะพร p r e s e n t e r ก็นายวรเมศวงสำราญนะคะแล้วก็ Co-Researcher นะคะนายวัฒนยูแท่ตั้งนายพัฒดลเกลี้ยงจันนะคะอาจารย์ที่ปรึกษานะคะอาจารย์สุพลเทพตีรักนกแล้วก็อาจารย์บุญเลิศกู้เกียรติกูลนะคะ กลุ่มถัดไปนะคะจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธนะคะเรื่อง Impact of online learning and health behavior on mental health among Thai dental students during COVID-19 era นะคะพรีเซนเตอนะคะก็เป็นนางสาวกม,มนันนะคะวังสถาพรนะคะโคริเซอร์เชอนางสาวธเญรัตน์วรวิชยาพรนางสาวยาน,นพัฒนเหมประชิตชัยนายวุฒิพงศ์กิตินวะ With, นะคะอาจารย์ที่ปรึกษานะคะเป็นท่านคณบดีนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นัทวุฒิแก้วสุทธานะคะ กลุ่มถัดไปนะคะจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะเรื่อง Inducible Effect of Cannabidiol on Osteoblast Differentiation นะคะพรีเซนเตอร์เป็นนางสาวพันธิราด่านวิรุณหวันิตนะคะโคเรเซอร,เอร์เชอร์นางสาวกัญญาณัฐหมืนห่นโฮงนางสาวจันทิมาเพชรนวลน,นางสาวมนัญชยาเตชุกรน,นะคะอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์อนุพงศ์เมฆอุดมแล้วก็อาจารย์สุธิชยัยกฤษณประกรณกิจนะคะ ถัดไปนะคะเป็นจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีนะคะเรื่อง inducible effect of ชื่อเรื่องน่าจะผิดนะคะน้องๆบอกบอกชื่อเรื่องพี่หน่สิจำชื่อเรื่องได้ไหมเป็นหัวข้อ the effect of various concentration of c g r p on bone formation ค่ะ ขอบคุณค่ะเพราะน,น่าจะเป็นเรื่องสามันเดิมนะคะก็น้องคนพรีเซนต์นะคะนางสาวรักวิชาอึ้งเจริญชัยนะคะนางสาวยานิสาตุลารัตนพงศ์นางสาวนันิชารอดวันนะนางสาวจิตสุภาเสริมศรีนะคะอาจารย์ที่ปรึกษานะคะทันแพทย์หญิงดรพึ่งฉเฉลยธรรมานิชานนนนะคะ <S <S ก็น้องๆทุกกลุ่มเก่งมากนะคะเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษนี่แบบว่าอาจารย์ อาจารย์อายเลยนะคะก็ขอประกาศรางวัลของ D T Oral Science Research Competition 2024นะคะ first runner up ก่อนนะคะก็ทางธนแพทย์สยามสมาคมก็มอบเนรางวัล500 US ดอลลาร์นะคะ uh, first runner up of 2024 D T Oral Science Research Competition นะคะ goes to um, The title w a r i n o s that induce s p h a t e arrest and apoptosis in head and neck squamous cell carcinoma" uh, คนพรีเซนต์นะคะนางสาวปินพิชาติกัลลานะคะจากมหาวิทยาลัยไมหิดน,นะค,ะค่ะยินดีด้วยนะคะ ต่อไปเป็นวินเนอร์นะคะของ d t ียทิอ c c e e ซ e e r ีเซิร์ชคอมเพตินนะคะก็จะได้เป็นตัวแทนนะคะเข้าร่วมงานนะคะถ้ามีเสนอผลงานแล้วก็ให้เสนอด้วยถ้ามีประกวดแล้วก็ให้ประกวดด้วยนะคะที่ FDI World Dental Congress 2025นะคะที่เชีย่ชยงไฮ้จีนานะคะทเวนี0มีถูกปะคะ โอเคค่ะ okay, uh, the winner of 2024 d a t o r a l science research competition uh, from the topic is uh, mechanical simulation of g i n g e r a l effect osteogenic activity in i uh, n f l a m m d t o r dental ligament cell คนพิเศษนะคะนางสาวพิมชนกริมตุสิ์แต่เชิญเพื่อนๆขึ้นขึ้นมาด้วยได้เลยค่ะค่ะก็จากจุลาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะแสงความยินดีด้วยค่ะ อ๋อใช่นะคะเพราะปีนี้เราไปตุรกีเนาะอ๋อใช่พอรู้สึกว่ายังไม่ได้ไปก็เลยรู้สึกเออใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือของปีที่แล้วนะคะได้ไปตุรกีโอเคโอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่มาประกวดนะคะก็เป็นที่ประทับใจของกรรมการทุกๆก,กลุ่มเลยนะคะต่อไปเป็นรางวัลสุดท้ายนะคะเด t เทย graduate research competition 2024นะคะก็มีกรรมการห้าท่านนะคะค่ะนะคะก็เป็น เป็นนายแพทย์เป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ดรภาคภูมิเขียวละไม้จากธรรมศาสตร์นะคะศาสตราจารย์ดรสิริกุลมนโนจันทร์นะคะก็จากธรรมศาสตร์แล้วก็มีศาสตราจารย์ชิริลักษณ์นครชัยนะคะจากทางฐานะแพทย์มหิดลนะคะแล้วก็รองศาสตราจารย์นิรดานเนรศวรนะคะจากมสวแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรไกรสอนทรัพยาโตศจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็มาช่วยเป็นก,รา,การให้เรานะคะกะ็กลุ่มที่จริงๆอ่ของ ของ g r a d u a t e เนี่ยเราไม่จำกัดว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถส่งได้หลายเรื่องได้นะคะก็แต่ว่าเมื่อส่งมาแล้วเรามาคัดรอบหนึ่งก่อนนะคะกลุ่มที่เข้ารอบ5กลุ่มนะคะได้แก่นะคะกลุ่มแรกนะคะ,ะชื่อเรื่องนะคะ Optimizing Dental Implant Placement Timing for Elderly นะคะ A Prospective Study นะคะ,ะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมี มีตัวแทนมาแล้วไหมคะอ๋อโอเคค่ะควงซาวิน I'm not sure I p ronounce your name right if it's wrong I'm sorry advisor นะคะผู้ช่วยศาสตราจาราย์ทนแพทย์หญิงดรบุษณาค้าบุตรนะคะแล้วก็โค้ดไวเซอร์ศาสตราจารย์ทนแพทย์ดรอธิพันธ์พิมพ์ขาวขำนะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย <clears throat> ต่อไปนะคะเป็นเรื่องอ c y c l o s อรัสเทอร์มินานซ์เอ็กซ์ l รักบรรเ s าสารลายไรสารลายไรไรแ d ลนดิสฟังชันในอวบิสแรดนะคะจากหมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะทันตแพทย์นพคุณหลังรวมมิตรนะคะโอเคค่ะกอ็อาจารย์ที่ปรึกษานะคะก็เป็นศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรสิริพรฉัตรทิพากรนะคะมีโคโร,ริเซอร์เชอร์หลายท่านนะคะมีอาจารย์นิพนธ์อาจารย์จิตจิโรธนะคะอาจารย์วัสนาแล้วก็อาจารย์สิริวัลน,นะคะคะ โคดไวเซอร์ท่านคืออาจารย์ฮิรัญญานะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่อง Effects of DECM นะคะ derived from ICF treated PDLs on osteogenic differentiation นะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะพรีเซนเตอร์เป็นทันตแพทย์หญิงสุภลักษ์โพธิชัยเลิศนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาก็เป็นศาสตราจารย์ธนภูมิโอสถานนนะคะมีโคเรเ e a ร์ h เ r อรหลายท่านเหมือนกันของ,ของ แกรดนี้จะมีะโค้ชเชอร์ค่อนข้างเยอะนะคะมีอาจารย์ชัดวดีนะคะอาจารย์อาจิมาอาจารย์วรพธัธอาจารย์นัน,น,นทวันแล้วก็ปรเเเซอร์เบนจามินนะคะ ครับ <laughs> ไปแล้วนะคะโอเคต่อไปนะคะเป็นเรื่องเมลาโทนินอะลิเวสเอ็ดด็อกโซรูบิซินอินดิว์ออสซิโอท็อกซิซิตี้อินแรดนะคะอวิลาโบนเอ่อฟรอมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะพรีเซนเตอร์ทันตแพทย์ภูมิรพีศรีวิจิตนะคะโคเรสเอดไวเซอร์ก่อนนะคะก็เป็นศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรสิริพรฉัตรทิพากรนะคะมี โคริเซิร์เชอร์มีอาจารย์ชนิสาอาจารย์รัชนีวนันอาจารย์นรัฐพลแล้วก็อาจารย์นบอาจารย์ในแพทย์นิพนธ์นะคะ เรื่องที่5นะคะเรามีทั้งหมดที่เข้ารอบ5เรื่องนะคะเรื่องที่5 Effects of osteoplas t on osteogenic differentiation in periodontal ligament cells นะคะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินนะคะ Pre เซนเตอคือทันตแพทย์สุมิตรส,ม,สมพันุ์นะคะ Advisor เ,เป็นศาสตราจารย์ชิชนกหาลีธนากุลศาสตราจารย์สุดที่ชยักยกฤษณะประกรณกิจนะคะแล้วก็มีโคร e เซอร์เชอร์ดรอนุพงศ์นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นรางวัลนะคะว่าในในห้าท่านนะคะก็จะมีสองรางวัลเหมือนเดิมนะคะก็2024 DAT Graduate Research Competition the first r u n r up goes to the topic melatonin alleviates d e s u r p h i n induced o s ind t e o toxicity in rats Avila Bone ธันดแพทย์ภูมิระพีศรีวิจิตค่ะจากหมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เชิญรับรางวัลค่ะยินดีด้วยนะคะอันนี้รางวัลน,นะคะเอาเมอกี้แจ้งรางวัลแล้วใช่ไหมคะ,ะเป็นเงินรางวัลห0 0 0 0่น 50, บาทนะคะก็สามารถไปทำวิจัยต่อเนื่องได้นะคะเมื่อกี้เราก็ฟังจากอาจารย์ธันทิราอาจารย์ศิรวุฒิแล้วนะคะเราก็มีไอเดียว่าเราจะทำวิจัยอะไรต่อไปนะคะก็สามารถนำเงินรางวัลไปทำต่อเนื่องได้นะคะ ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ last but not least นะคะก็เป็น winner of the 2024 DAT Graduate Research Competition เงินรางวัล1 0 0 0 0แบาทนะคะก็น่าจะทำวิจัยได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ and the winner is uh, the topic นะคะ effects of the Cm derived from ICF treated PDLs on osteogenic differentiation นะคะทันตแพทย์หญิงสุภลักษ์โพธิชัยเลิศนะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ทุกท่านที่ยังเหลืออยู่ในที่นี้นะคะก็ถ้าสนใจทำวิจัยแล้วก็ถ้ามีนิสิตนักศึกษานะคะก็ส่งมาประกวดกันนะคะแล้วก็มีต่อเนื่องทุกปีนะคะของทันแพทย์ชยาสมาคมเราได้รางวัลก็บางทีเป็นเงินรางวัลบางทีก็ได้ไปประกวดต่อบางทีก็ได้รางวัลต่อเนื่องไปอีกนะคะก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะนิสิตนักศึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาทุกคนที่เข้าร่วมโครงการของเรานะคะแล้วก็ เจอกันปีหน้านะคะขอบคุณค่ะยินดีกับทุกท่านด้วยค่ะขอบพระคุณท่านนายกนะคะท่านนายกจะกล่าวอะไรสักนิดอีกไหมคะเรื่องการวิจัยท่านนายกกล่าวได้ดีมากค่ะสวัสดีท่านสมาชิกทั้งน้องๆที่เป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็ Grad student ที่มาร่วมงานวิจัยในปีนี้มันเป็นความตื่นเต้นทุกครั้ง ที่ได้มาแจกรางวัลกับงานวิจัยผมเชื่อว่าทุกคนทําด้วยใจรักเงนินรางวัลเป็นเพียงแค่เศษเล็กๆเ,เป็นน้ําพึ่งหยดหนึ่งสองหยดที่เพิ่มความหวานให้ให้เราอยากจะทํางานนี้ต่อไปอย่าเลิกนะครับเรากําลังก้าวสู่ยุคใหม่ซึ่งจะมีแต่ทันตแพทย์ที่ทําคลินิกอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับเราต้องมีพวกท่านที่มีหัวใจของการทํางานวิจัยมาช่วยกันทํา งานวิจัยให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มรางวัลปีหน้านอกจากจะเป็นเบสิกไซส์ถ้าส่วนใหญ่ซึ่งจะเห็นว่าเป็นเบสิกไซส์ซะเยอะหลายหลายท่านก็เสนอว่าควรจะเป็นคลินิกบ้างไหมหรือแยกเป็น2องคัตตอรีบ้างไหมก็เดี๋ยวคงจะมีการพูดคุยกันอีกต่อไปนะครับยังไงก็ตีขอให้กำลังใจขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้วงการวิชาการของพวกเรายังอยู่ยั้งยินยงแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า 84ปีตั้งแต่อาจารย์หลวงวาดสร้างวิชาชีพนี้ขึ้นมาในประเทศนี้เนี่ยด้วยความที่ท่านเป็นคลินิชียนซึ่งสนใจงานวิจัยด้วยจึงทำให้การสร้างจิตวิญญาณต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานะครับแล้วท่านก็ไม่เคยทิ้งเลยนะครับจากวันที่ท่านไปเรียนเซอร์คิวส์ตอนที่ยังเป็นเพียวหมออยู่เนี่ยแล้วเอาวิชาถ่ายเลือดมาแล้วก็กลับไปใหม่ ดยพระครูน้าเข้ามาขึ้นร้านทุณของรัชกาลที่6ไปเรียนทันตแพทย์ที่อยู่อเพนแล้วก็มาสร้างมาเลยทําให้เกิดความผสมผสานของการใช้วิชาการกับงานคลินิกได้เป็นอย่างดีแล้วก็สร้างสังสมมาตลอดเวลานะครับในการประชุมวันนี้ก็เช่นกันปีที่ท่านได้รับให้ก่อตั้งคณะทันตแพทย์ปีนั้นท่านก็ตั้งทันตแพทย์สมาคมขึ้นมาพร้อมๆกันเลย พราะท่านมองว่าสักวันเราต้องมีที่รวมของงานวิชาการสําหรับทันแตแพทย์ที่จบแล้วเราออกไปทํางานนะครับดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นการสืบสารความตั้งใจที่ดีของอาจารย์แล้วก็ขณะเดียวกันมันก็เป็นการเพิ่มคุณภาพของงานการรักษาในประเทศนี้ต่อ,ตอไปนะครับก็ขอบคุณนะครับไม่สวัสดีเพราะว่ายังมีคุณีอีกวันหนึ่งครับก็ขอบพระคุณครับ